คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นแนวทางของการแก้ไขปัญหาที่ลูกค้ามักจะถามเราเป็นคำถามแรกในเรื่องของราคา เดต้องขอออกตัวแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าแนวทางการแก้ปัญหามันใช้ไม่ได้กับทุกคน ต้องดูสถานะของตัวเองว่าเราเป็นผู้ขายอยู่ในกลุ่มไหน แล้วมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบทางธุรกิจกับคู่แข่งยังไงนะครับ แนวทางการแก้ปัญหาที่หนึ่งครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าชอบถามราคาก่อน แสดงว่าเราไม่ได้เปิดเผยราคาในโพสต์ใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่คิดอะไรมากหรือว่าคู่แข่งไม่ได้สร้างปัญหาในเรื่องของการแข่งขันด้านราคา เราเปิดราคาแล้วก็ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนไปเลยครับ แนวทางที่ สอง ก็คือเราให้ความรู้สึกด้านสินค้าของเราไปเลยครับ อาจจะสร้าง storytelling หรือว่าเล่าเรื่องราวความมีจุดเด่นของสินค้าเรา เพื่อให้ลูกค้าเข้าใจว่าทำไมสินค้าของเราถึงมีราคาสูงกว่าของคู่แข่ง และมันมีคุณค่าแตกต่างจากของคู่แข่งยังไงครับ แนวทางที่ สาม เราใช้โปรโมชั่นไปในโพสต์เลยครับ เช่น สั่งครบ ห้าสิบ กิโลลด ห้าเปอร์เซ็นต์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเป็นต้นนะครับ แนวทางที่ สี่ ก็คือสร้างความน่าสนใจแล้วก็สร้างการมีปฏิสัมพันธ์ในโพสต์ขายโพสต์นั้นครับ เช่น การตั้งคำถามครับว่ารู้ไหมว่าทำไมสินค้านี้ถึงตลาดนิยมมากประมาณนี้ครับ เพื่อให้ลูกค้าของเรามาคอมเมนต์แล้วก็เกิดการปฏิสัมพันธ์กันขึ้น แนวทางที่ ห้า ครับ เมื่อลูกค้าสอบถามเรามาก็ใส่รายละเอียดไปให้ครบเลยครับว่าราคาเท่าไรจัดส่งยังไงมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรข้อเสนอก็ใส่ไปเลยให้ครบในคำตอบเดียวนะครับ แนวทางที่ หก ก็คือในแนวทางนี้คนที่ขายออนไลน์ส่วนใหญ่เขาจะนิยมใช้ครับก็คือการใช้แชทบอทตอบอัตโนมัติ โดยเราใส่ข้อความที่เราต้องการให้ลูกค้าทราบเป็นการตอบโดยอัตโนมัติด้วยแชทบอทไปเลยครับ สิ่งที่ผมเล่ามาเป็นเพียงแนวทางแก้ไขนะครับ มันก็อาจจะใช้ได้กับบางคน อาจจะใช้ไม่ได้สำหรับบางคน อันไหนที่ดีก็นำไปปรับใช้ดูครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆผู้ประกอบการ